นี่เลยนะครับ เข้ามาใหม่ TOYOTA CAMRY นะครับ ไปดูความหรูหราภายในนะครับ คันนี้คือตัวสุด Luxury ที่สุดเลยนะครับนะ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดห้า HV นะครับ เป็นตัวที่มี Adaptive Cruise Control นะครับ เรดาร์นะครับนะ Blind Spot นะครับ โหมดการขับขี่ ห้า โหมดนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือจะเป็น อี วี ล้วนนะครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับ รถสวยๆนะ ใครอยากได้คันนี้นะครับ ติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนททอโต้นะครับ ในช่องสุดเจ๋งเก๋งมือสองอีกแล้วนะครับ นะ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปเดี่ยวคลิปแรกของ Camry Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า HV PREMIUM นะครับ เป็นตัว PREMIUM สุด Luxury นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดูผิวเผินอาจจะดูเป็นสีดำนะ นะครับ คันนี้เป็นสี brown นะครับ ก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสีจริงสวยมากนะครับ มันไม่ใช่น้ำตาลแบบน้ำตาลอีกแบบหนึ่งอะนะครับ สีนี้สวยมากๆเลยนะครับ ตัวรถนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย นะครับ หกสิบสี่ กิโลนะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดประจำการนะครับ คันนี้ได้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ สองเก้าแปดแปด นะครับ ราคาเสนอขายนะครับหนึ่งล้านนะครับแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซินแล้วก็สลับกับไฟฟ้านะครับ เป็นไฮบริด PREMIUM นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่หรูที่สุดสำหรับ Camry โฉมนี้เลยนะครับ ได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวนะครับปลดประจำการนะครับนะ ตัวนี้ถ้าใครซื้อไปนะครับ เรามีประกันแบตเตอรี่กับศูนย์โตโยต้าให้นะครับ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์จากบริษัททออโต้ไปด้วยนะครับ คันนี้พอเป็นตัว PREMIUM นะครับ ตัวโลโก้ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบ ทรี ดี นะครับ เป็นแบบนูนๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ โทนสีแบบนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นไฮบริดนั่นเองนะครับ ตัวรถต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ไฟหน้าเป็นตัว projector lens นะครับ แล้วก็มี daytime นะครับนะ บ่งบอกนะ มันจะมีคลิปสีฟ้าฟ้าเลนสีฟ้านะครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่นไฮบริดนั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์ซ้ายและขวานะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้า minor change ใหม่หมดเลยนะครับนะตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อเดิมติดรถมาเลยนะครับ รัดด้วยยางมิชลินนะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถสวยๆ ล้อไม่มีเบียดนะครับ รถใหม่มากนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ โลโก้ไฮบริดนะครับที่แก้มข้างอยู่ครบนะครับ ดูสีนะ สวยมากนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ใครหาอยู่นะ รับรองว่าถูกกว่าป้ายแดงแบบโอ้โหหลายแสนนะนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ รถปีสิบเก้านะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดประจำการนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยๆ คุ้มๆนะครับ นะ คันนี้คือสีน้ำตาลนะ มารีวิวคันแรกเลยนะครับ ราคาหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ป้ายแดงนี่เกือบชนสองล้านเหมือนกันนะสำหรับไฮบริดตัวนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างในปรับพับไฟฟ้านะครับ เป็นแบบออโต้ก็ได้เนาะ แล้วก็มีตัว อ่า blind spot นะครับ ระบบ ที่แจ้งเตือนการชนด้านข้างนั่นเองนะครับ มุมอับสายตานะครับ แล้วตรงหูช้างตรงนี้นะครับ เป็นสีดำ gloss high black นะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมสองเส้น นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ กระจกโตโยต้าแท้นะครับ มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียม แล้วก็มีโลโก้ เป็นที่ Smart Keyless เนี่ยผม touch ปุ๊บเนี่ยมันล็อกใช่ไหมพอมันล็อกกระจกมันพับพอผมแตะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันก็กางออก อย่างนี้ก็คือ มันต้องลูบแหละนะ กุญแจอยู่ที่ผมด้วยเนี่ย นี่นะครับ มันก็กางออกอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ด้านในของตัว PREMIUM เนี่ย มันก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ แล้วก็จะเป็นโทนสีเบจนะนะถ้าเป็นตัว สองจุดห้า เอช วี ธรรมดาภายในมันเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าหรูหรามากๆนะครับสำหรับตัวนี้มีซันรูฟนะครับนะ มีซันรูฟบนหลังคานะครับ รถโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ รอยตะเข็บทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยคันนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลเดิมๆโรงงานแผงประตูก็เป็นสีเบจ นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัดด้วยสีเทาตรงนี้นะครับนะมือเปิดเป็นโคอ่าเป็นสีเดียวกับ <coughs> เส้นตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดลักษณะแบบนี้ นะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ เป็นสีดำด้านแล้วก็ตรงปลายเป็นโครเมียมนะครับ ให้อารมณ์แบบหรูๆเลยนะครับ Central lock ปรับพับกระจกมองข้าง และตรงนี้เป็น memory นะครับของเบาะ นะครับ สามารถปรับเซตได้นะครับ ใครขาสั้นขายาวก็เลือกเอาตามสบายเลย นะครับ รถสวยๆนะ ดูซอกประตูซอกประตูนะครับ เนียนๆเลยคันนี้นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ Full Multi Function นะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ มี Lane Keep นะครับ คือมีให้ครบเลยคันเดียวนะครับ จบๆนะ ทุกครั้งที่ใช้ Cruise Control นะครับ มันจะเป็นตัว Adaptive ไปด้วยนะครับ และตัวนี้คือปุ่มแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ออกนอกเส้นป่าเลนถนนนั่นเองนะครับ นะพวงมาลัยเป็น minor change ขนาดเล็กลงนะครับ แต่น้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็ระบบเกียร์ Paddle Shift อยู่นี่นะครับ นะปุ่ม Push Start เป็นแบบไฮบริดนะ เป็นโทนสีนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาท้าย traction control นะครับ ออโต้ไฟสูงอะไรก็ใช้งานตามสบายเลยนะ ช่องแอร์นะครับ ด้านหน้า สี่ เครื่องเสียง เจ บี แอล ชุดใหญ่อีกแล้วนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าแบบ สุดหรู สุด PREMIUM นะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นแบบ touch screen นะครับ เดี๋ยวผมลองกดปุ่มให้ดูอ่ะ อ่า นี่ นี่หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เป็นจอ Toyota นะครับ นี่สวยๆ แอร์เป็นระบบออโต้เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ ได้หมดใส่ ซี ดี ดี วี ดี ใส่ได้นะครับ Apple CarPlay Android Bluetooth มาหมดอ่ะคันนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ อันนี้หน้าจอของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเข็มกวาดตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับ นะ มันเป็นตัวไฮบริด PREMIUM นะครับ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์มันก็จะมีไฟฟ้า แล้วก็เป็น eco แล้วถึงจะเป็นตัวเครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยมี Blind Spot เนี่ยมี อาร์ ซี ที เอ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็เลือกใช้เอาเองว่าแบบสะดวกใช้งานแบบไหนนะครับผม นะ แล้วคันนี้ก็ยังมี Wireless Charge มาด้วยนะครับ มี Wireless Charger นะครับ ตรงไฟ นะครับ แล้วมีที่เสียบปลั๊กนะครับ หรือ power outlet แล้วก็ ยู เอส บี ให้อีกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็น ซี วี ที เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ แล้วก็มีเกียร์สปอร์ตปรับบวกลบได้นะครับ คันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้ สี่ โหมด นะครับ โหมดแรกนะครับ Econ เอ้ย Eco นะครับ Eco Mode นะครับ ประหยัดน้ำมัน Normal ก็คือโหมดปกตินะครับ โหมดสปอร์ตก็คือแบบ คันเร่งกระชับขึ้นตึงขึ้นนะครับ feeling ในการขับดีขึ้นนะครับ หรือจะวิ่ง อี วี ล้วนเลยก็ได้นะนะครับ เป็นไฟฟ้าล้วนเลยนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ หนีออกจากบ้านได้สบายนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะสองช่องนะครับ แล้วก็คอนโซลตรงนี้เป็นสีแบบครีมครีมนะครับสีเขียว นะ แล้วก็มีตัวแอร์ ที่อยู่ในเบาะนะครับ สามารถปรับความแรงได้นะครับ ที่เท้าแขนคันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับเบาะนะครับ แล้วก็มีลักษณะต้องบอกว่ากว้างใหญ่มากนะครับ กว้างใหญ่มาก ไม่รู้จะเก็บอะไรเยอะนะครับ อันนี้เบาะไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวขอขยับภาพนะให้มันใหญ่จะได้เห็นชัดเจนว่ารถมันสวยขนาดไหน นะครับ นี่ดูนะมีซันรูฟนะครับ เปิดยกได้นะครับ หรือว่าจะเปิดสไลด์ไปเลยก็ได้นะ ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆ เรื่องใช้งานนะครับ ถ้าใครอยากซื้อรถแบบคันสุดท้ายหรือแบบหรูๆขับสบายๆนะ ผมก็อยากแนะนำเป็นคันนี้นะครับ เพราะว่า เรื่องการขับขี่นะ TOYOTA CAMRY นี่คือ ที่สุดของความนุ่มเงียบแล้วนะครับ นะผมบอกเลยว่าขับดีแล้วก็เงียบนะ นุ่มนั่งสบายไม่มีเมื่อย ขับไกลก็ไม่มีเมื่อย นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ภายในเป็นสีเบจมีแอร์หลังนะครับเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ แล้วตัวด้านหลังตรงเนี้ย ก็ยังสามารถ control ไปถึงด้านหน้าได้นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมนะนะครับ มันจะมีที่ปรับแอร์ ปรับอุณหภูมิ ปรับม่าน ปรับวิทยุ ปรับอะไรเนี่ย ตาม โลโก้นะครับ ปรับเบาะ โอ้โห ทุกอย่าง นะครับทำได้หมดเลย นะครับหรูมาก นี่ที่วางแก้วน้ำแบบเปิดเปิดมาแบบปึ๊บเป็น soft close สุดๆอ่ะคันเนี้ยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบ touch screen นะครับ เป็นหน้าจอแบบเหมือนจอโทรศัพท์อ่ะ กดจากอย่างเงี้ย กดอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูดีๆนะ มันจะเห็นตัวโลโก้อยู่ นะครับ เนี่ย ตรงนี้จะชัดหน่อย นะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้คือตัวที่ PREMIUM ที่สุดเลยนะครับหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ลูกค้าได้รถแบบนี้ไปใช้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับบริษัททอโต้นะครับฝาท้ายก็สั่งเปิดจากรีโมทก็ได้นี่นะครับ มีมันมีตัวสปริงยกให้นะครับ นะเราไม่ต้องถ้าเราไม่สะดวกแบบมาเดินมาเปิดนะครับ เรากดจากรีโมทได้เลยนะครับ คันนี้ปลายท่อออกซ้ายนะครับ เป็นเหมือนรถยุโรปนะ ปลายท่อออกซ้ายนะครับ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างมากนะครับสำหรับตัวไฮบริดนะแบตมันอยู่อย่างนี้ นะครับ คือเก็บกระเป๋าเดินทางได้เยอะ นี่ดู ล้ออะไหล่มีหมด เครื่องมือแม่แรงนะยางอะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ รถหรูผู้บริหารนะครับ จริงๆ รถพวกนี้ไมล์อาจจะขยับสูงนะครับ แต่ว่าเรื่องการ maintenance เรื่องการดูแล เข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถสวยๆเลย นะครับ คันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับ เป็น สองจุดห้า นะ เป็นตัว HV PREMIUM นะครับ โลโก้ด้านหลังตรงคาดหลังก็ถูก Minor Change ไปแล้วนะครับ แล้วก็โลโก้ไฮบริด นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะโหสวยมากนะ ปิ๊งๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวรถหรูๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเนทอโต้นะครับ ผมขายทุกรถเลยนะครับ เก๋งกระบะนะครับ รถหรูรถครอบครัวนะ ผมขายหมดนะครับ ยังไงนะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับ ก็เข้ามาดูรถได้นะครับ บริษัททอโต้เลยนะครับ สุวินทวงศ์ห้าสิบหก นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเอง นะครับ นี่ดูนะครับ สวยมากนะ ห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ที่เป็น สอง ระบบ นะครับ น้ำมันแล้วก็ไฟฟ้านะครับ หรือจะวิ่งไฟฟ้าล้วนเลยก็ได้นะ ถ้าใครแบบ love love นะครับ ตัวนี้เป็นตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่รถมันยาวเนี่ย เพราะว่าตัว ด้านหน้าเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะ มันต้องใส่ทั้งเครื่องยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ลงไปนะครับ ต้องบอกว่าหรูหรามากๆนะครับ ดูคานนะ ดูดิ สวยมากนะ ปิ๊งๆนะครับ รถสวยจริงๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ คันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดห้า HV PREMIUM ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยสุดหรูคันนี้นะครับ ประกันเครื่องเกียร์มี warranty แบตมีให้นะครับ ซื้อออกไปนะ เราต้องบอกเลยว่าขับหล่อๆ ไม่ต้องเครียดเลย ไม่ต้องอายใครด้วยนะ รถ ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงเกือบชน สองล้านนะครับ วันนี้ทอโต้เข้ามาแล้วนะครับ นะ บอกเลยว่ามีอยู่ ห้า คันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคันไหนจะเป็นคลิปต่อไปและคันไหนใครจะเป็นเจ้าของ นะครับ ตอนแรกตอนที่ซื้อเข้ามานะ ดูในเอกสารเป็นสีน้ำตาล ผมว่าโอ้โหสีคงไอ้นี่แน่เลย แต่พอมาดูรถคันจริงนะครับ มันเป็นสีน้ำตาลที่มีมุก นะ ซึ่งมันสวยมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ยังไงใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนทอโต้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม